คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 9 พฤษภาคม แสวงหาพระเจ้า ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 26 พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ท่านตามหาเราไม่ใช่เพราะเราเห็นหมายสำคัญ แต่เพราะได้กินขนมปังอิ่ม อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ 14 ข้อ 34 ถึง 36 มะระโกบทที่ 6 ข้อ 53 ถึง 56 ยอห์นบทที่ 6 ข้อ 22 ถึง 39
พระเยซูทรงหยั่งรู้ถึงจิตใจของมนุษย์ทุกคน ดังนั้นเองพระองค์จึงไม่ทรงผูกมัดพระองค์เองกับฝูงชน เมื่อวันก่อน คนกลุ่มนี้พยายามที่จะแต่งตั้งพระองค์ให้เป็นกษัตริย์ของพวกเขา แต่พระองค์ทรงถอนตัวออกมา และใช้เวลาอธิษฐานตลอดทั้งคืน ดูเหมือนว่าฝูงชนจะติดตามหาพระเยซู แต่แท้จริงแล้ว พวกเขาใช้พระเยซูเพื่อแสวงหาประโยชน์ของตัวเองเป็นความจริงที่ว่ามีประโยชน์ส่วนตัวมากมายที่เก็บเกี่ยวได้ผ่านการรับใช้พระเจ้า แต่ผลประโยชน์นั้นต้องไม่เป็นเป้าหมายของการติดตามพระเจ้าในชีวิตของเรา พระคริสต์ทรงต้องอยู่เหนือกว่าทุกสิ่ง ดังที่พระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 18 กล่าวว่า พระองค์จะทรงเป็นเอกในทุกสิ่ง พระเยซูทรงเปิดเผยความตั้งใจที่แท้จริงของฝูงชนโดยสั่งสอนด้วยถ้อยคำที่ตรงไปตรงมาและจริงจังหนักแน่น พวกที่เอาแต่ใจตัวเอง เอาตัวเองเป็นใหญ่ก็รู้สึกโกรธและจากไป เหลือเพียงผู้ที่ยินดีสละชีวิตเพื่อเรียนรู้จากชีวิตที่ครบบริบูรณ์ในพระเจ้า ที่ยังผูกพันตัวกับพระเจ้าอย่างแท้จริง ไม่ใช่ผูกพันกับสิ่งที่พระองค์ประทานคือ สิ่งที่แยกผู้ที่นมัสการพระเจ้าแท้ออกจากเทียมเท็จเมื่อพระเยซูเริ่มอธิบายพระวจนะตอนนี้ ว่าพระองค์ทรงเป็นหนทางเดียวที่จะไปถึงพระเจ้าพระบิดา ดังในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 6 กล่าวไว้ และบอกว่าพวกเขาจะไปถึงพระเจ้าได้โดยผ่านทางพระองค์เท่านั้น เมื่อฝูงชนได้ยินเช่นนั้นก็เกิดโทสะ แน่นอนทีเดียว ถ้อยคำเหล่านี้ย่อมบันดาลโทสะแก่เนื้อหนัง ที่จะยอมรับว่าการปฏิบัติอันชอบธรรมของเราเองไม่สามารถช่วยเราได้พระเยซูทรงตรัสอย่างชัดเจนว่าหนทางเดียวที่จะได้รับความรอดคือมีความเชื่อ เชื่อในอะไร ก็เชื่อในพระเยซูและการถูกตรึงกางเขน และการฟื้นพระชนของพระองค์ ไม่ใช่ความดีของเรา ความรอดเป็นของประทานและไม่สามารถซื้อได้ ดังในโรมบทที่ 10 ข้อ 2-3 กล่าวไว้หลายครั้งที่เราแสวงหาพระเจ้าอย่างขมักเขม้นไปในทางใดทางหนึ่งอย่างเดียวจนหลงลืมการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด นั่นคือความรักและการทรงไถ่ของพระเจ้าที่มีให้แก่เราผ่านทางพระคริสต์ พระเจ้าทรงรักเราอย่างมากมายจริงๆ
ผูกพันตัวกับพระเจ้า ไม่ใช่ผูกพันกับสิ่งที่พระเจ้าประทาน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพร และผลประโยชน์มากมายที่พระองค์ทรงมอบให้กับลูก ขอให้ลูกผูกพันและยึดมั่นในพระองค์ ไม่ใช่สิ่งของหรือผลประโยชน์ที่ได้รับ ขอให้จิตใจของลูกไม่หันเหไปกับสิ่งที่ตามองเห็น แต่จับจ้องไปที่พระเจ้าผู้ทรงประทาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน